สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri ค่ะ วันนี้มีมาอวดเพื่อนๆ ว่าเราเตรียมอะไรไว้บ้าง ผ้าปิดจมูกนี่มีแบบหลากหลายเลย อันนี้แบบโฟมเป็นหน้าแบบหูใส่ข้างหูไปเลยแล้วดึงปึ๊บนะ แบบโฟมนะ เยอะมีเยอะอย่าง อันนี้แบบผ้า แบบผ้าก็ทรงเดียวกันคือค่อมตรงจมูกไว้ นี่แบบผ้า เตรียมไว้เยอะเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นแบบผ้าแล้วก็เย็บทวิตอย่างที่ลงคลิปไปนะคะเนี่ยเย็บแบบทวิตเราดึงออกมานะคะ เป็นแบบเย็บทวิตอันนี้สองผืนนะคะ เป็นผ้า อันนี้เป็นแบบเหมือนพลาสเรียกอะไรไม่รู้อะแผ่นๆอย่างเงี้ยมันคือปั๊มใช้เครื่องปั๊มมาเลยนะคะ อันนี้ผ้าเราไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวว่าทำไมเอามาวางกับผ้าขาวม้าเป็นผ้าที่เราได้มาแต่ไม่ได้ใช้ อันนี้เป็นแบบปิดจมูกใช่ไหมเป็นทรงตัวนี้เยอะอยู่ หลายลายหลายสีเห็นไหมคะ อันนี้ซักได้เป็นผ้าซักได้ อันนี้จะราคาถูกนิดนึงนะ ลายไม่ไม่ชนกันเวลาเย็บก็เอาไม่เป็นไรหยวนหยวนเป็นลายแบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อยนะใส่แล้วหวานแหววเลย ลักษณะนี้เนี่ยเป็นทรงนี้ คือเอาข้างนี้ขึ้น เพราะว่าดูแล้วทรงมันตุงข้างนี้มากนะข้างนี้ขึ้นลักษณะนี้ แล้วก็ปิดจมูกไป เพราะว่าลักษณะมันโค้งช่วงนี้เยอะก็แสดงว่าอันนี้อยู่ข้างบนนะคะ เราก็ดูทรงของมันเพราะมันจะไม่เท่ากันเนี่ยข้างนี้เราก็ไว้ข้างบน เพราะว่าจมูกเราโด่งโด่ง <laughs> จมูกโด่งมากนะก็เป็นสามสีนะ สามสีแล้วอันนี้สี่อันนี้เป็นสี่สีนะคะ สวยอยู่ นี่สี่แล้วอันนี้ห้าลายคล้ายกันห้าสีนะตุนตุนไว้เวลาออกจากบ้านมันซักได้ตัวนี้มันตัวนี้ลองแล้วซักแล้วไม่ดีเลย ขนมัน <laughs> ออกมาเลยเนี่ย ขนตามนั้นเนี่ยมันออกมาแล้วมันติดจมูกเราเลยปิดไม่ได้เลย เท่ากับลักษณะที่เป็นผ้าปิดจมูกแบบนี้มันซักไม่ได้ ต้องทิ้งอย่างเดียวเลยพอลองแล้ว แต่เอาหูตรงนี้ไว้ได้นะ ถ้าเราจะทำใหม่อ่ะเราตัดตรงนี้ออกเนี่ยตัดตรงนี้ที่มีหูเนี่ยเอาไปไว้ใช้งาน แล้วก็ถอดเหล็ก ถอดเหล็กเนี่ยออกก็ได้เนี่ยมันมีเหล็กอยู่ข้างในเนี่ย เอาไปใช้งานได้ นี่เป็นแบบผ้าอย่างนี้ซักได้เขาเรียกผ้าอะไรอะเห็นช่างเขาเรียกอยู่ เดี๋ยวนี้เขาว่าแพงแล้วตอนแรกถูกตอนนี้แพง มันจะกรองได้แต่ว่า ก็ระดับหนึ่งอะนะก็แพงอยู่ อันนี้เป็นแบบมีราคานิดนึง หนาขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็เป็นทรงคล้ายกันตรงนี้ แล้วก็ใส่ถุงให้เรียบร้อยเลย ก็มีราคาแล้วก็ใหญ่ ทรงใหญ่ ถ้าหน้าเล็กๆก็คงจะปิดไปค่อนหน้าเลย อันนี้เป็นแบบโฟมเดี๋ยวเอาให้ดู ไม่ไม่น่า ไม่ไม่ค่อย work อะสรุปง่ายๆมันเป็นนิ่มๆอะมันดูดิ เราจะหายใจเอาโฟมเข้าไปด้วย เราไม่รู้ว่าโฟมมันดีไม่ดีก็เลยไม่ได้ใส่ เห็นนะ มัน <laughs> แค่ปิด เดินไปปิดเพื่อจะกวาดบ้านถูบ้านเนี่ยน่าจะได้ไอ้อย่างอื่นคงไม่ work อะเลย ก็ดึงไปดึงมาก็คงจะขาดอะมันเหมือนแผ่นโฟมแล้วมาตัดอะโฟมบางๆอะ มันเรียกอะไรสักอย่างอะ ที่เขาเอามาทำเป็น ของเล่นเด็กอะก็เลยไม่ได้ใช้ อันนี้น้องให้มา แต่เราดูแล้วไม่ work อะ ก็กลัวหายใจเข้าไปมันเป็นนะกดนิ่มๆนะคะ ก็เลยเอามาโชว์เพื่อนๆว่า ดูแลตัวเองนะ ถึงอยู่ในบ้านอยู่ใกล้กับคนในบ้านก็ปิดไว้ อยู่ห่างกันเกินหนึ่งเมตร อันนี้เกินอยู่แล้วเพราะว่า อยู่กันหน้าบ้านกันในบ้านเลย ซึ่งมีพื้นที่พอสมควรนะคะ แล้วก็ แยกกันกินข้าวอยู่ตอนนี้ ไม่รักกันซะแล้ว <laughs> ต่างคนต่างกิน นะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคน เราสู้ไปด้วยกัน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ก็ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ